สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นอำเภอที่มีการทอผ้ากันมากที่สุดนะคะ ผ้าของเราก็จะมีเอกลักษณ์ตายตัวเลยที่เป็นแบบฉบับของสุโขทัยนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอซิ่นหมักโคลนนะคะ ซิ่นหมักโคลนก็จะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยโดยการใช้ การงานทอยกดอกเป็นผ้าขิดแบบนี้นะคะ วันนี้เรานำเสนอสามผืนนะคะ ก็มาชมกันดูนะคะสามผืนนี้แต่ละผืนไม่เหมือนกันเลยนะคะ ได้ครั้งเดียวนะคะ ไม่สามารถทำออเดอร์ได้ มันเป็นงาน handmade นะคะ ผืนนี้จะเป็นงานต่อเชิงตีนจกที่สวยงามมากนะคะ เป็นซิ่นหมักโคลนที่ต่อเชิงนะคะ มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เราต่อเชิงที่เป็นงานทอมือยกดอกนะคะ ต่อเชิงที่มีความสดใสมาก ราคาความสวยหลักหมื่นนะ ราคาหลักพันนะคะ ผืนนี้เราขายอยู่แค่ สองพันห้าร้อยบาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาท เราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อย ตัวซิ่นก็จะเป็นงาน ทอยกดอกลายดอกบัวหรือลายไทยนะคะ ยืนพื้นด้วยสีออกเทาๆ ยกดอกสี สีเหลืองทองนะคะยกดอกสีเหลืองทองสวยงามมาก ของจริงสวยงามมากนะคะ จะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ มีผืนเดียวเท่านั้น ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ ก็จะให้ดูรายละเอียดกัน สามผืน จะไม่เหมือนกันสักผืนนะคะ ราคาเป็นราคาเดียวกันนะคะ เราจะให้เป็นราคาเดียวกัน สองพันห้าร้อย บาท อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ นี่หัวซิ่นนะคะแล้วก็มาตรงตัวซิ่น นี่คือตัวซิ่น นะคะ ตัวซิ่นก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เชิง เชิงตัวนี้เราต่อเชิงตีนจกให้นะคะ เป็นตีนจกทอยกดอกนะคะ สวยงามมากเลย สีเขาจะโทนทองนะคะ เหลืองทองออกโทนทองจริงเลยนะคะ ซิ่นจริงๆแล้วถ้ามีสีออกโทนทองเป็นอ่าฮวงจุ้ยหรือเขาเรียกอะไรนะ หัวโงเห้งกับคนใส่นะคะ ทองมาก่อนนะคะเราก็ค่อยสวม สวมใส่เครื่องประดับทองต่อนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ผืนนี้นะคะ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็เพิ่มมาอีก ห้าสิบ บาทคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ผืนเดียวเท่านั้นนะคะ จับจองกันมา ทำอีกผืนก็ไม่ได้ลายนี้นะคะ ก็มาผืนที่สอง ผืนที่สองเป็นซิ่นหมักโคลนสามจก โทน ต้องเรียกว่าโทนดีกว่า เพราะว่าเราผสมผสานเยอะแยะเลยนะคะ เป็นซิ่นหมักโคลนสามจกนะคะ เป็นโทนอมชมพูนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเทาอมชมพู หัวซิ่นเป็นเทานะคะ แล้วก็เราก็จะไล่สี สไลด์สีเป็นสามจกนะคะ ประมาณนี้ โทนเขาจะเป็นหวานๆนะคะ โทนชมพูนะคะ โทนชมพูหวานๆ แต่เขาก็จะผสมผสานกับสีอื่นๆด้วยนะคะ แต่มองโดยรวมแล้วก็จะเป็นโทนชมพูนะคะ เป็นซิ่นสามจกนะคะ เราอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยนะคะ ผืนนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ จับจองกันมาได้ เป็นซิ่นสามจกที่เราเอาเชิงตีนจกมาต่อกันสามชั้นนะคะ โทนชมพูนะคะ อย่าลืมนะคะ โทนชมพูมันก็จะมีสีอื่นๆมาด้วยที่เราสไลด์สีมีสีเทา สีออกอมม่วงนะคะ แล้วก็ชมพูใกล้เคียงกันนะคะ เป็นโทนสีสไลด์นะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ จับจองกันมาได้ ไปงานมงคลงานแต่งได้เลยนะคะ มาผืนสุดท้าย ผืนสุดท้ายก็เป็นสีชมพูเหมือนกัน แต่ชมพูนี้ออกชมพูเลยนะคะ เป็นงานสามจกนะคะ เป็นงานทอสามตีนจกนะคะ ก็เป็นโทนชมพูล้วนๆเลยนะคะ เป็นชมพูล้วนๆเลยนะคะ งานทอมือก็จะมีบ้าง มีปมมีอะไรนะคะ แต่ไม่มากมาย อันนี้คือเสน่ห์ของงานทอมือนะคะ อ่า ให้ดูเลย อันนี้เป็นโทนชมพูเลยนะคะ โทนชมพูเลย ชมพูทั้งผืนเลยนะคะ ไม่มีสไลด์นะคะ อยากได้ตัวนี้ก็เป็นงานสามจกนะคะ งานสามจกก็คือการเอาตีนจก เอาเชิงตีนจกมาต่อกันสามชั้น โทนชมพูล้วนๆเลยนะคะ ชมพูประมาณนี้เลยค่ะ สดใสนะคะ ชมพูล้วนๆเลย นี่ค่ะ อ่ะ จับจองกันมาได้นะคะ งานหมักโคลนตอนนี้ช่วงนี้ทอช้ามากค่ะ คนทอก็จะติดงานงานอ่ามงคลงานบวชงานแต่งนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้ทอกัน เราก็จะไม่ค่อยได้นำเสนอซิ่นหมักโคลนเท่าไหร่นะคะ นานๆจะมาสักทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นหมักโคลนสามจกสีชมพูนะคะ จับจองกันมาได้ในราคา ส สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้เราทำหลายคลิปมากนะคะ เพราะว่าผ้ามาพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นก็อ่าชอบอันไหนก็จับจองกันนะคะ เราจะไล่ลงคลิป อ่าไปทุกวันนะคะ แต่วันนี้เราจะอัดสักสามคลิปนะคะ เพราะว่าผ้าเข้ามาพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นแม่ค้าใส่เสื้อสีเดิมๆ ก็คือเราอัดคลิปไว้นะคะ ถ้าถูกใจก็โทรศัพท์มาโดยตรงเลยก็ได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ในคลิปเลย หรือจะไปชมเพิ่มเติมที่ Facebook ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ และพบกันทุกๆวันนะคะ แทบทุกวันนะคะ มีช่วงใดช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้ทำคลิปก็อาจจะเป็นช่วงเทศกาลที่เราต้อนรับลูกค้าหน้าร้านนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงไหนที่ไม่ได้มีเวลามาพูดคุยกัน เราก็ไลน์หากันก็ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นี่นะคะ สอบถามกันมาได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ กดไลค์ให้แม่ค้าเยอะๆนะคะ แม่ค้าจะได้มีกำลังใจนำเสนอสิ่งสวยๆงามๆมาให้ชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ